บุ๋ม ปนัดดาแนะนำลูกสาวทั้ง3ของสามี พร้อมภาพน่ารักพี่ๆคอยดูแลน้องชายคนเล็ก ขึ้นแท่นคุณแม่ลูกดกของวงการอีกรายซะแล้วสำหรับบุ๋ม ปนัดดากับลูกสาว4คนคือ น้องอนันดามัน ลูกสาวคุณแม่ รวมไปถึงลูกสาว3ใบเฒ่าของหนุ่มก๊อตสามี รวมไปถึงรายล่าสุดอย่างน้องอเล็กลูกชายคนสุดท้อง ซึ่งแม่ปุ๋มเผยภาพสุดน่ารัก ลูกสาวทั้ง4ต่างคอยดูแลน้องชายคนสุดท้อง พร้อมแคปชั่นว่า พี่สาว4คน ช่วยกันเลี้ยงน้องอเล็ก แอบถามว่าถ้าอนาคตมีสาวมาจีบน้องจะว่ายังไง พี่ๆบอกต้องมีสแกนขอผู้หญิงที่สตรอง นิสัยดี น้องอเล็กจะโสดยาวไหม ให้ทาย พี่มี่ 18 พี่อลิส 17 พี่อนันดา 16 พี่เกรซ 10 ส่วนใครจะจีบลูกสาวบ้านนี้ต้องผ่านแม่นะ